ซ้ำซ้ำซ้ำดูสิ มีตัวบ่ ไซส์สวยๆเลย ซ้ำ นี่ครับ ตัวนี้มันจะผอมไปหน่อย ซ้ำ สวยๆเลย Hunter นิวหมูเด้ง สุดยอด เจ้า ลุยต่อ กับผมคุณ Hunter นะครับ นี่ สุดยอด ปลาช่อนนาขอลากๆมีตัวลุยกัดแน่นอน สวย เจ้า